สวัสดีค่ะ พาค่ะ
เอ็ดดี้ครับ
และนี่คือรายการแอบรู้หลังดูซ
แอบรู้หลังดูซี
ี ตอนนี้นะคะ ไม่มีซีรีส์เรื่องไหนฮอตไปกว่า My Liberation Note แล้ว
ถูกต้องครับ เพราะชื่อของนักแสดงนำของเรื่องอย่างคุณซนซอกกูติดอันดับหนึ่งของเขาเรียกว่า
อืม
branding นักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำสัปดาห์ติดต่อมาหลายสัปดาห์ตั้งแต่ความฮิตของ My Liberation Note เนี่ยมันพุ่งขึ้น
อืม
peak สุดในตอนนี้
โห เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่สงสัยกันทั้งในซีรีส์และนอกจอว่าคุณกูและคุณซนซอกกูเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
อืม ใช่ ถ้าพูดถึงคุณซนซอกกูเนี่ยหลายๆ
อืม
คนอาจจะไม่คุ้นเคยมากนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีซีรีส์แบบสไตล์ที่เป็น romantic comedy หรืออะไรที่แบบกรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อือฮึ หรือว่า mass mass อย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะฮะ
แต่ก็จะมีซีรีส์ที่แบบเขาเรียกสาย deep ที่แบบคนที่ดูเกาหลีอ่าซีรีส์เกาหลีเยอะๆ
อืม
ก็จะผ่านตาอย่างอ่าเรื่องผลงานก่อนนี้กันที่เราได้ดูกันก็คือเรื่อง
อือฮึ
ดี พี
อ่าใช่ อันนั้นพอจำได้
ที่เป็นซีรีส์ทหาร หรือก่อนหน้านี้ Designated Survivor ก็ที่จะเป็นเลขาประธานาธิบดี
อ่าฮะ อ่า
หรือถ้าย้อนกลับไปจาก Matrimonial Chaos ที่แสดงคู่อ่ะแสดงคู่คุณ
อ่าฮะ
อี เอล ที่แบบมาเล่นกันในเรื่องนี้อีกใช่
อ่าที่มาเล่นเป็นกีจอง
และในเรื่องนั้นก็มีชาแทฮยอน แล้วก็มีแบดูนาด้วย
อืม อืม
และนอกจากความนิยมของตัว My Liberation Note ที่เรากำลังดูกันอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีภาพยนตร์ที่เขาแสดงก่อนหน้านี้ที่ได้เข้าชิงรางวัลแพ็กซาง
อ่า
แล้วก็ได้บทรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วย
อืม
เรื่อง Nothing Serious
อ่าที่มีคนแชร์กันอยู่ตอนนี้เนาะ
ใช่ เพราะว่ามันก็มีความอื้อฉาวนิดหน่อยฉากโรแมนติกบนเตียงอะไรอย่างนั้น
อ่า อ่า
โดยเรื่องนี้เนี่ยคุณซนซอกกูก็ฉีกบทไปรับบทเป็นนักข่าวที่ต้องเขียนแบบคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็แบบเขาเรียกฉีก
อืม
character ของซนซอกกูจากซีรีส์เรื่องก่อนๆรวมถึงไอ้ตัว
อือหือ
My Liberation Note นี้ด้วย
อ่าฮะแต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีหนังที่กำลังจะเข้าเรื่อง The Round Up ที่เล่นกับคุณมาดุงซอกเนาะ
อ๋อใช่ครับผม ก็เป็นภาพยนตร์แบบแนว crime แนวสืบสวนสอบสวนมีนักเลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเข้าฉายช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้แหละ
อ่าใกล้ละ
ทีนี้ฮะที่เราต้องคุยกันวันนี้เลยฮะว่าคุณซนซอกกูเนี่ยเขามีประวัติยังไง
อ่า
มีความน่าสนใจยังไงทำไมถึงจู่ๆถึงกลายเป็นความฮอตฮิตขึ้นมาในตอนนี้
อืมหลายคนอยากรู้
ก็ต้องย้อนกลับไป เพราะว่าตัวคุณซนซอกกูเองเนี่ยถ้านับอายุปัจจุบันเนี่ยเขาก็อยู่ในวงการมาสักประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว
อืมไม่นานนะ
ไม่นาน เพราะว่าผลงานส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างคัดสรรในการรับบท
อืมอืม
แล้วด้วยอายุเขาเองเนี่ยก็เกิดปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ใกล้ๆวัย สี่สิบ ปีแล้ว
อ่า
ก็มีความเขาเรียกมีความเท่ตามวัยของเขาซึ่งเรา
อืมอืมอืม daddy
ใช่ แต่ที่เราเห็นเสน่ห์เขา ในเรื่อง My Liberation Note เลยมันก็คือแบบ
อืม
feel ของผู้ชายที่แบบโอ้โหมีอะไรอยู่เต็มภายในจิตใจไปหมด
มีความแบบแบดแบดนิดนึงดูมาเฟียมาเฟียหน่อย
ใช่ แล้วที่เราอยากรู้มากก็คือเออประวัติปูมหลังของคุณกูในเรื่องเป็นยังไง
ๆอืม
ซึ่งคุณซนซอกกูเองก็มีประวัติที่น่าสนใจมากเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นนักแสดงอย่างที่เราได้เห็นกันในจอเนี่ย
อืม อืม
เขาก็เริ่มต้นชีวิตที่มีความหลากหลายของเส้นทางมากอ่ะตั้งแต่ไปใช้ชีวิตที่อเมริกาหลายปีเลยแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนด้านภาพยนตร์ที่อ่าโรงเรียนในชิคาโก
อืม อ่า
จนเขาเองเนี่ยอยากเป็นผู้กำกับอยากทำเขาเรียกงานเกี่ยวกับเรื่องสารคดีชีวิตการเมืองสงครามอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความ
อืม อืมสายหนัก
dark ค่อนข้างสูง
อืม
แต่ด้วยความที่เป็นคนเกาหลีใช่ไหมก่อนที่จะได้เป็นผู้กำกับเนี่ยก็ต้องมาเกณฑ์ทหารก่อน
อ่า <chuckles> ทำตามหน้าที่
ใช่ แล้วด้วยความที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกามานาน
อ่า
ก็เลยมีเขาเรียก skill ภาษาอังกฤษแข็งแรงก็เลยถูกส่งไปประจำการในหน่วยของทหารเกาหลีในอิรัก
อื ม โหย
ก็เลยพอไปถึงอิรักที่มันแบบผ่านช่วงเวลาสงครามอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้เห็นแบบอ่าสิ่งที่มันร่องรอยของสงครามแล้วเริ่มรู้สึกในใจแล้วว่าเฮ้ยเราไม่อยากที่จะทำสารคดีอะไรแบบนี้แล้ว
อืมอืม
มันรู้สึกว่ามันมันหดหู่และอยากจะลองใช้ชีวิตอย่างอื่นดู
อืม
ทำให้หลังจากที่เขาปลดประจำการจากเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาก็บินไปแคนาดาเพื่อที่จะเป็นนักแสดง
อืม อ่า
แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับที่เขาเรียนมาเนี่ยแหละแต่ระหว่างที่เขาทำงานเป็นนักแสดงถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่แคนาดาเขาก็ไปเจอกีฬาบาสเกตบอลเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจังกับบาสเกตบอลเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งความฝันที่เขาเจอ
เขามีความสนใจหลายด้านเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่วงการบาสเกตบาสเกตบอลใน เอ็น บี เอเนี่ยมันมีคนเอเชียขึ้นมา
อืม อ่า
มีชื่อเสียงอย่างเจเรมี่ลินหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวของคุณซนซอกกูเองเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเป็นนักบาสเกตบอลอาชีพแต่ปัญหาอย่างเดียวของคนเอเชียคือเรื่องความสูง
อืม อื
ด้วยความสูงแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปลายๆอย่างเงี้ยถ้าจะเข้าลีกอาชีพใน
ม
เอ็น บี เอ เนี่ยมันยาก
ยาก อืม
โอกาสที่จะได้ติดทีมอาชีพเนี่ยมันมีแบบโอ้การแข่งขันสูงมากก็เลยทำให้เขาพอหมดวีซ่าในการทำงานที่แคนาดาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจกลับมาเป็นนักแสดงที่เกาหลี
อืม อืมพอกลับมาที่เกาหลีปุ๊บก็เริ่มมีผลงานหนังแล้วก็ซีรีส์เนาะอย่างที่เราเคยเคยดูดูกันอย่างที่พูดไปแล้วก็ดีพี
อ่า ใช่
เซนแปด
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกสูตร
อ่าใช่
อะไรอย่างนี้
ซึ่งมันก็เริ่มต้นแบบสไตล์นักแสดงทั่วไปเลยก็คือบทตัวประกอบเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วที่สำคัญเลยคือ
อืมอืม อืม
character ของคุณซนซอกกูเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกมีเสน่ห์เฉพาะตัวอะไรบางอย่างการแสดงออกทางแววตาที่มันดูมีความนิ่งอะไรอย่างอ่าใช่แล้วนอกจากที่เขาจะมีผลงานทางการแสดงแล้วเนี่ย
อืม กรุ้มกริ่ม อืม
เมื่อไม่นานมานี้มันก็มีการเปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้วคุณซนซอกกูเนี่ยเขาเป็นระดับ ซี อี โอ ของบริษัท
จริงๆแล้วเป็นประธานบริษัทเหรอ
เป็นประธานบริษัทซึ่งไอ้ธุรกิจของเขาเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมของเครื่องจักรเงี้ยส่งออกไปต่างประเทศ
อ่า อืม
ซึ่งถ้าใครไปเข้าไปดูเว็บไซต์ของบริษัทเขาตอนนี้ก็จะขึ้น contact ชื่อ contact เป็นคุณชื่อคุณซนซอกกูหมดเลยมันก็เป็นความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งของคนที่ดูซีรีส์ว่าเฮ้ย
อุ้ย ต้องไปดูแล้วปะ อืม
ขนาด ซี อี โอ ระดับเนี้ยเขาเขายังมาเป็นนักแสดงแล้วก็แสดงได้แบบตัวละครที่ยอดเยี่ยมในหลายๆเรื่องจนเราชอบกัน
อ่า ดีอ่ะ อืม
แล้วทีนี้ถ้าอยากจะไปตามดูผลงานของคุณซนซอกกูในเรื่องอื่นๆเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องที่เราพูดไปแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะ wrap up กันเร็วๆอีกทีนึงว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม อืม
เอาจากใหม่ไปเก่าดีไหม
ได้
อ่ะ
ให้หาดูง่าย
อ่ะถูกต้อง อ่ะอย่างตอนนี้ที่เราดูกันอยู่ก็จะเป็น My Liberation Note
อืม
อ่ะย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็จะเป็น
ดี พีเนาะใกล้หน่อยแล้วก็เพิ่งได้รางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมแพ็กซังไปด้วย
อ่า ใช่ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้เห็นคุณซนซอกกูใส่เครื่องแบบทหาร
อ่าเนียบเนียบหน่อย
ถูกต้อง แล้วก็มี character ที่แบบกวนๆนิดนึง
อืมอืม
อ่า ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงก็จะเป็นเรื่อง Be Melodramatic ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นโปรดิวเซอร์รายการ ก็คือ
อื
ถึงแม้เรื่องนี้บทจะมาไม่เยอะ
ม
แต่มาแล้วรู้สึกว่า โอ้โห character ของเขาในเรื่องนี้มันติดตาเลย
อือหืออ่าแล้วก็ย้อนไปอีกก็จะเป็นเอ่อ Destined Survivor เนาะที่เล่นเป็นคุณเลขาผมผมม้านิดนึง
อ่า อืม ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ทำให้หลายๆคนรู้จักคุณซนซอกกูขึ้นมา
อืม
แล้วก็ถูกเขาเรียกถึกสืบสาวประวัติจนเรามารู้เรื่องราวมากมาย
อืม
แต่ถ้าเรื่องที่ผมดูเรื่องแรกเลยจริงๆของซนซอกกูก็จะเป็น Matrimonial Chaos
อืม
ที่เล่าไปแล้วว่าอ่ะก็มีคุณแบดูนาแสดง มีอ่ามีคุณชาแทฮยอนแล้วก็มีคุณอีเอลด้วย
อืมนักแสดงแน่น
หรือก่อนหน้านี้มันก็จะมีบทสมทบในเรื่องสูตรที่จะที่รีเมคมาจากซีรีส์ต่างประเทศเหมือนกัน
ๆอืม อ่า
ก็จะเป็นเรื่องของทนาย คุณซนซอกกูในเรื่องนี้มันก็จะเป็นบทประกอบที่แบบมาเป็น character ที่ไม่ได้ถูกเล่าเป็นหลักในเรื่องแต่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้เขาได้มีผลงานตามมาอีกไม่ขาดสายเลย
อืม อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องที่เป็นแบบ original Netflix เรื่อง Sense แปด
อืม
ที่มีให้ดูกันแบบ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นซีซั่นสองที่คุณซนซอกกูปรากฏตัว
เรื่องนี้ไม่ใช่ของเกาหลีเนาะ
อ่าก็เป็น original Netflix แต่ก็มีคุณแบดูนาแสดงด้วย
อืม อืม
แล้วทีนี้มันก็จะมีเกียรติประวัติหนึ่งของคุณซนซอกกูเรื่องของภาพยนตร์ด้วย
อ่า
เพราะว่าตอนปีที่เขาแสดงซีรีส์เรื่อง Matrimonial Chaos เนี่ยเขาได้เข้าชิงแพ็กซังสาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
อืม อ่า
และในปีเดียวกันนั่นเอง เขาก็เข้าชิงรางวัลไอตัวนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ด้วยจาก Hit and Run Squad
อืม
ซึ่งอ่ะก็มีคุณโจจองซอกแสดงอะไรอย่างนี้มีระยูจุนยอน
อ่า
ก็ลองหาดูกันได้ก็ยังมีให้ดูพร้อมซับไทยกันอยู่ แล้วเร็วๆนี้ หลังจากที่เราจะ จบไอตัว My Liberation Note และจบตัวภาพยนตร์ที่แสดงกับมาดงซอกแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเขาเรียก
อืม
Original Series ของ Disney Plus อีกหนึ่งเรื่องเรื่อง Casino ที่เริ่มการถ่ายทำแล้วแหละ
อืม
แต่เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะปักหมุดออกอากาศกันเมื่อไหร่ครับ
อืมแต่ในฐานะที่ตัวเราเองแบบไม่เคยดูผลงานของคุณซนซอกกูแบบเต็มเต็มมาก่อนนะถ้าไม่นับ
อืม
ดี พี นะที่พอจำได้
อืม
เออก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ดีๆถึงแบบ My Liberation Note ที่ทำให้กระแสคุณกูมาแรงจนคนสนใจได้ขนาดนี้
อืม ส่วนตัวผมอะผมต้องบอกว่าจริงๆอะผมลุ้นให้คุณซอนซอกกูเนี่ยเขา mass มานานมากแล้วเพราะว่า
อืม
จากซีรีส์แต่ละเรื่องที่เขาแสดงมา มันจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวอย่างที่พูดไปแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตา
อ่า
เรื่องของการแสดงออกทางด้านอารมณ์ แต่พอเขามาได้รับบทนำเต็มตัวใน
อืม
My Liberation Note เนี่ย มันทำให้เราได้เห็นเสน่ห์ของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น
อืม อื
จนหลายๆคนบอกว่า
ม
เฮ้ย เขามีความแบบ boyfriend material ที่ดูแบบแมนๆ เท่ๆ โดยเฉพาะเวลาที่เขาใส่ชุดธรรมดาธรรมดาเสื้อยืดออกไปทำไร่เหงื่อเปียกอะไรอย่างเงี้ย
เก่งนะถึงแม้จะไม่ค่อยได้พูดอะไรด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ แต่ว่า
เออ
เขาสามารถมีเสน่ห์แบบเต็มๆได้จากบทนี้
เออ ใช่
และที่สำคัญฮะ สายตาของเขาฮะ
ตาชั้นเดียว
แววตา
<chuckles>
ที่แบบดูมีความเจ้าเล่ห์นิดๆ
อื
อะไรอย่างเงี้ยดู
ม มีอะไรในดวงต่า
ดูมีใช ก็อยากให้ไปลองดูซีรีส์เรื่องอื่นที่เราพูดไปแล้วเนี่ยแหละว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขาถ่ายทอดเสน่ห์ตัวละครออกมายังไง
อ่า
แล้วทำไมผมถึงบอกว่าเขาควรจะแมสตั้งนานแล้ว
อ่าต้องไปติดตามกัน
ครับผม
ถ้าเกิดชอบรายการที่มี detail สนุกๆของซีรีส์เกาหลีแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ มีทั้ง Facebook YouTube Twitter ดูซีรีส์ให้ซีเรียสค่ะ
แล้วมาสนุกกับ ที เอ็ม ไอ ที่เราหามาให้จากซีรีส์เกาหลีกันได้ในรายการ
แอบรู้หลังดูซี
แอบรู้หลังดูซ
ี